มาค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ ดอกที่ 3 นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ สภาวะการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก็ทั้งรายได้นะคะ แล้วก็รายจ่ายมัน balance กันพอดี มันสมดุลกันพอดี ก็คือหามาได้เท่าไหร่ก็จ่ายออกไปเท่านั้นนะคะ จะบอกว่ามีเงินเก็บไหมมันแทบจะแบบไม่มีเลยนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงที่ ต้องรักษาสมดุลของการเงินในกระเป๋าเอาไว้เยอะๆนะคะ ก็สำหรับ ทั้ง 3 ดอกนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากนะคะให้ติดตามนะคะช่องของอาจารย์นกไว้ด้วยนะคะ กดหัวใจนะคะ กดติดตามนะคะเราจะได้มีข่าวสารหรือมีสาระดีๆมาฝากกันนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปทั้ง2คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ